สวัสดีครับเพื่อนๆครับนะโอเคนะครับวันนี้นะครับนะผมอยู่กีตาร์ตัวใหม่นะครับนะก็เราก็โปรโมทมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับนะแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปรีวิวจริงๆจังๆเลยนะครับนะก็เริ่มทยอยออกแล้วนะครับนะอ่ะตัวนี้นะครับคือกีตาร์ Aiersi นะครับรุ่น SG 025M นะครับ 025M นะครับนะซึ่งตัวนี้จะเป็น Solid Top นะครับเป็น Solid Top แล้วก็ต้องบอกเป็น Solid Top ที่ ใน ลักษณะที่ไม้หน้าเนี่ยนะครับนะเป็น Import นะครับไม้หน้าจะเป็นลักษณะ Import แล้วเราจะเห็น grain ไม้เนี่ยนะครับตัดเป็น quarter sawn เลยนะครับนะเกรดประมาณ 2A ได้นะครับตัวนี้นะครับเป็นไม้หน้าแท้นะครับนะแล้วก็นะครับดูตัว rosette นะครับเนี่ยตัว rosette จะเป็นไม้สีแดงแบบนี้นะครับนะแล้วก็จะมี abalone นะครับ ล้อมรอบนะครับแล้วก็ตัวไม้หลังเป็นมะฮอกกานีนะครับนะแล้วก็จะเดิน frame ตัวสีดำๆแล้วคอเนี่ยนะครับนะมัน เห็นไหมมันจะทำอย่างนี้ด้วยนะครับนะมันจะขุดด้วยนะครับขุดให้ลึกลูกบิดเป็นอย่างนี้นะครับเป็นโครเมียมสีเงินนะครับนะ fingerboard เป็น rosewood นะครับ rosewood ตัวนี้เป็น rosewood สีสวยเลยนะครับนะตัวนี้ไม้หน้าแท้นะครับไม้หน้าแท้แล้วก็ที่สำคัญนะครับนะตัวนี้เรามาดูตรง fret นะครับตัวนี้ fret เนี่ยทำเป็น fret R มาเลยมันจะเหมือนกีตาร์พวกกีตาร์แพงๆเขาจะให้ fret R มานะครับนะแล้วก็ตัว nut saddle รุ่นนี้ใส่กระดูกให้นะครับนะแล้วก็บอกว่าตัวนี้นอกจากที่สเปคเขาให้มาดีแล้วก็นะครับ action เนี่ยนะครับเรียกว่า มาถึงที่ร้านเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำเลยแค่ไขคอก็พร้อมเล่นเลยครับแบบนิ่มมือมันเป็น action ที่แบบนิ่มมือเล่นสบายเพราะว่าความสำคัญอย่างแรกของคนที่แบบซื้อกีตาร์เนี่ย นอกจากเสียงดีแล้วเนี่ยผมว่ามันคงจะต้องมีเรื่องความสวยแล้วก็เล่นง่ายนะครับบางตัวเนี่ยสวยเสียงดีแต่เล่นไม่ได้เนี่ยนะครับนะก็คงไม่ค่อยอยากเล่นกันตัวนี้นะครับนะเป็นทรง dreadnought นะครับเป็นทรง dreadnought นะครับนะก็โอ้แต่บอกผมว่าเสียงมันดีเลยอะนะครับนะเสียงมันดีเลยแล้วก็ราคานะครับราคาตัวนี้ราคาแค่4,900 บาทนะครับมีอะไรแถมบ้างมีกระเป๋าแถมนะครับมี pick ของ Aiersi แถม2ตัวมีผ้าเช็ดกีตาร์แถมนะครับนะก็คือไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับ 4,900 เองนะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่าเสียงดีมากๆนะครับที่ลอง strum คอร์ดนี่ลองเป็นแบบเนี้ยนะครับนะ ลอง picking ดู นะครับอันนี้นะครับเราจะเห็นว่านะครับนะตัวนี้เนี่ยเป็น เสียงนะครับของทรง Dreadnought นะครับนะเดี๋ยวเรามาลองฟังที่มันจะมีอีกทรงหนึ่งคือทรง OM นะที่อยู่ข้างๆผมนะครับเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับหยิบให้ดูนะเดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับนะมี2ทรงตัวนี้ก็เป็น SG 025นะครับเป็นทรง OM นะครับแต่ว่า OM ตัวนี้เนี่ยนะครับนะสเปคตัวนี้จะเป็นสเปคเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับเหมือนกันเลยลักษณะ rosette อะไรแต่ว่าทรงมันจะไม่เหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับนะทรงเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวนี้เนี่ย ทรงเขาจะเป็น OM นะครับนะแต่ว่าผมลองวัดกับ OM ปกติแล้วนะครับนะตัวนี้มันจะเล็กกว่า OM ปกตินะครับนะแล้วก็ไอ้ด้านข้างตัวนี้จะหนากว่า OM ปกตินะครับนะซึ่ง ตัวมันเนี่ย เล็กกว่า OM ปกติ แต่ว่าหนากว่า OM ปกติ แต่ว่าไม่ถึง 36 นิ้วนะครับนะตัวนี้ก็เป็นทรง OM นะครับนะก็สำหรับคนที่อยากจะได้กีตาร์ย่อไซส์ลงมาแต่ไม่เล็กมากตัวนี้ผมว่ากำลังดีผมว่าประมาณแบบถ้าพูดเนี่ยประมาณ 37.5 นิ้วอะไรประมาณนี้ปกติ OM จะ 38 นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเรื่องลอง strum ดูก่อน เห็นไหม เสียงผมว่าเนี่ยนะครับนะ มันมีเบสเป็นลูกๆนะเพื่อนๆได้ยินไหมมันเบสมันตุ้มตุ้มเป็นลูกๆเลยอ่ะเดี๋ยวลอง picking ดูนะครับนะ เป็นไงบ้างเสียงโอ้โหอย่างเทพเลยนะครับนะตัวนี้คู่นี้เลยนะครับนะอ่ะคือใครที่สนใจนะครับนะนี่ผมมี 2 ทรงนะครับนะAiersi นะครับรุ่น SG025M นะครับนะมีทรง Dreadnought กับทรง OM นะครับนะก็ชอบทรงไหนจัดทรงนั้นเลยนะครับนะราคานะครับเป็นมิตรกับกระเป๋าไม้หน้าแท้ราคาแค่ 4,900 บาทนะครับใครที่สนใจก็มาลองได้ที่ Mayson Guitar Shop ทุกสาขาครับ